ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็ง เฮ้ย ร้านค้าโมโค ลูกซองที่ผมอยากได้ โอ้โห สวยมากเลยทุกคน บวกระยะสองนะครับ ความไว reload หนึ่ง ขี้โกงจ้าด เฮ้ย เดี๋ยว อูซี่ผมว่าผมมีแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูในนี่ของผมแป๊บหนึ่งนะ ดูในช่องปืนมัน โอ้ อะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อูซี่ อันนี้อะไรอะ ไอวอลได้มาใหม่ อ๋อ เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ แต่เดี๋ยว ดูปืนก่อน ปืนอูซี่ไหน นี่ไง โอ้ magazine สอง ความไว reload หนึ่ง โอ้ เอานี้แหละทุกคน ผมไม่เอาแล้วนะ อูซี่อันใหม่อะ ตอนนี้มีอยู่ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เพชรนะครับ เราจะมาลองสุ่มนะครับว่ากิจกรรมนี้มันจะหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกเป็นหัวแล้วกันนะ หัวฟักทองแล้วกัน ดูกระเป๋าเลย ไม่ค่อยน่าจะได้อะไรนักหนานะ เช็ดโด จังหวะนี้กดเลยครับ ไม่รีรอ เก้าเพชร หนึ่งผ่านไป เชดสกาวะ เก้าสิบเก้า เพชรต่อเลยนะครับ เราไม่รีรอ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เอ้ย ไม่ออกหมดตู้แน่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เฮ้ย มาแล้ว อ้าว หัวฟักทอง แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรทุกคน ในที่สุดมันก็หมดตู้นะครับ โอ้โห เหมาครับ โปรเหมาเหมา เราจะมาดูลูกซองกันดีกว่า ว่ามันสวยขนาดไหนนะ ลูกซอง นี่ โอเค อย่าง เท่อะถือเลย
Tay chân đâu hết rồi nào?
โคตรสวยดูดิ มีไฟขึ้นด้วยนะ เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนสเปซผมจะไม่ได้ใส่ skin นะ เออ นี่ไง แจ๋ว ใส่ไปก่อน เชในที่สุด คอลเลกชันลูกซองผมก็ครบหมดทุกอันนะ ครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
เจ๋งแจ๋วเลยอะทุกคน ไหนลอง เราจะไปลองลูกซองนี้ในโซนกันนะครับ ก็ได้เข้าโซนกันเลย สองบวกระยะสองมันต้องยิงไกลมากเลยนะทุกคน คือแบบมันก็ต้องโกงไงวะ ยิ่งมันเป็นแบบชาร์จแล้วระยะไกลอะ ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ ซองที่ขี้โกงที่สุด เดี๋ยวเรามาลองกัน ผมจะลองยิงหัวนะ เอาหลุดตัวเฉยเลย ยี่สิบห้า ปังเข้าหัว ร้อยเจ็ดสิบ ที่จะเป็นซองควงก็สี่สิบกว่าเองนะ ประมาณห้าหกสิบ นะครับ ลอง เดี๋ยว สักแม็ก เดี๋ยวเราลอง ลองดูใหม่นะครับ ทำไมมันไม่แรงวะ เดี๋ยวลองดูก่อน อาจจะต้อง skin มันอาจจะติด bug นะครับทุกคน เล็งหัวแป๊บ อ่ะ ปังร้อยสี่สิบกว่านะ ปังสามร้อยกว่า เวอร์ skin นี่เวอร์จ้าทุกคน อูดูแค่สองนัดสองร้อยเจ็ดสิบสองนะ เดี๋ยวลองใส่กล่องให้หนึ่งว่า ปังเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะครับ ปังยี่สิบเก้าอ๋อสองร้อยอ่ะ ก็ มัวมาแล้ว <laughs> จอมันเล็กนะครับทุกคน พอดีพี่ถนัดกับจอคอมมากกว่าตอนนี้ เดี๋ยวมาลองลูกซองควงดีกว่า เพราะว่าซองที่แบบระยะไกลที่สุดงั้นจะเป็นซองควงแล้วนะ ถ้าไม่นับซองชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซองควง อ่ะลืมรีนะครับ เดี๋ยวขอรีก่อนนะครับ อ่ะลองธรรมดาดีกว่า ปัง ปัง ร้อยยี่สิบสาม ปัง ปัง หก เก้าสิบสามนะ อืม ติดหัวด้วยเนี่ย ร้อยยี่สิบเก้านะทุกคน มันก็แรงอยู่ในขณะหนึ่งนะ แต่ว่าลูกซองควงมันรีเร็วนะครับ โอ้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน ลองปืนนี้ว่ายิงหัว ปัง โอ้สองร้อยปัง โอ้สี่ร้อย ทุกคน ดู ปัง เจ็ดร้อยกว่า เดี๋ยวเราลองระยะใกล้ ปัง สามร้อยแปดสิบสี่ ปัง เจ็ดร้อยหกสิบแปด ปัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง อย่างเยอะ อันนี้หมดสองนัดเพิ่งจะสี่ร้อยกว่า แบบไม่มีเกาะ เรามาดูระยะกันดีกว่าทุกคน นี่ดู ปัง ระยะไกลมากเลยนะ นี่ไกลนะครับทุกคน ไม่เชื่อลองเข้าโซนได้แล้วยืนหลังเส้นตรงนี้นะ ตรงที่ผมยืนอะ แล้วเรามาลองลูกซองนี้นะครับ ซองควง ดู ดูระยะนะ ประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะ โอ้โห ดูดิ ยิงแบบ ร่วงอะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นคนเจอระยะเมื่อกี้ก็คือร่วงนะครับ ถ้าใช้ลูกซองชาร์จอะ แบบไม่มีเกาะนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ